กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดียามเช้าๆ เด้อป้าลุงเอ้ย ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังสิเตรียมลงวัดป้าลุง กำลังสิลงใส่บาตรเนาะ ฝนคือปอยๆ แบบมืดๆ ครึ้มๆ <coughs> ตอนนี้กำลังสิลงวัดทำบุญกันเนาะ มื้อนี้วันศีลใหญ่ เดือน 3 ป้าลุงเอ้ย ตกเป็นวันศีลเพ็ง ศีลเพ็งหรือศีลหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะ เดือน 3 สิลงทำบุญกันป้าลุงเอ้ย เครื่องใส่บาตรแม่น้องแก้มบุ๋มป้าลุง ยังถ่าป้าอยู่เนาะ เพิ่นยังแต่งโตยังบ่แล้ว ถ่าย่างพร้อมกัน ฝนก็แบบปอยๆ ฝนก็ แม่น้องแก้มบุ๋มลงใส่บาตรขึ้นมา บ่ฮู้ว่าสิไปไสต่อเนาะป้าลุงมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิไปทางใดต่อ หน้าก็ดำดำ ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ฝนก็มืดครึ้มมา เฮ้อ เฮ้อ เอาได้แล้ว กำลังเตรียม เอ้า ฝนตกแล้วป้าลุง ฝนตกค่ำก่อนบุญใหญ่ ยังบ่ได้ลงวัดซ้ำ
ได้แดงมากกว่าแดงมาก
โอ้โห มาพี่
สวัสดีเด้อป้าลุง ไปทำบุญนำกันมื้อนี้ ยังเหลือแต่ป้ากับอา
ยังบ่ได้ลง เหลือแต่ป้ากับอายังบ่ได้ลงป้าลุง กินข้าวเอานำกันก็ได้ นี่ก็โอเคแล้ว
อ้าว ไม่ใช่ดอกเงิน
เนาะ เด็ดเอานำกันเลยปะ
พออยู่บ่
ใส่จักพัน
นี่ก็สิ 3,000
3,000 แล้วถือเงิน 5,000 ป้านำข่อยคิดไป มีบ่เงินน้อยมาให้แม่เลย อ้าว ฝนพะสะบัดมืดมาอีกแล้วป้าลุง ยังบ่ได้ไปไสซ้ำ ยังบ่ได้ฮอดวัดฮอดวาซ้ำ ฝนตกปอยๆ อีกแล้ว ฝนป้าลุงเอ้ย มืดตก มืดตก เฮาสิย่างฮอดวัดอยู่บ่เด้ มืดมาอีกแล้ว งวนนี่ งวนใหญ่เด้อ เออ ก้างจ้องเอาติ เด้น่ะจ้อง เอามาจ้องเขาน่ะ
ไปแลกเนาะ
ถือเอาเด้อ เออ โอ้ย สิแลกหยัง เอาไปโลด มันน้อยนำเฮา เออ น้อยนำเฮาก็มีปะ
ไปจังไปแลกเอานำเขาเนาะ
สิก้างจ้องลงเลยปะลุง
ฝนตก ไปโดยสายฝน
ตอนนี้กำลังย่างลงวัดปะลุงเอ้ย วัดก็สิไกลไกล ไกลเติบ ถือไปเลยแล้ว โอ้ มากับไปนำ จะเป็นหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย มืด ฟ้ามืดฝนมา ตอนนี้ฝนกำลังตกเนาะ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว แม่น้องแก้มบุ๋มก็ก้างคำจ้องเลย
ไปอันยังหวะ
มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย มืดมาแล้ว มื้อนี้คือสิตกเบิดมื้อเลยเนาะ
แห้งอยู่เด้ มื้อนี้มันสิใหญ่
แม่ หนักบ่ หนักบ่วะ เอาย่าง ย่าง ย่างก่อน
ย่างบ่
มานำยังละ บ่ได้ลงวัดบ่ แต่ว่าบ่ทันซ้ำบ่จัก แต่ว่าบ่ทันซ้ำบ่จัก เฮาสองคนนี่ ฝนก็สิเริ่มมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แหล่กำมาแล้ว มืดมาแล้ว อันนี้ก็สิเป็นโฮงเฮียนเนาะ ที่ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มแนมเห็นนี่ ต่อไปก็สิเป็นวัด วัดก็สิไกลเติบ ไกลเติบเด้อป้าลุงเอ้ย ย่าง อันนี้คือหมู่บ้านเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มถ่ายหมู่บ้านให้เบิ่ง ธรรมชาติแต่เช้าเด้อป้าลุงเด้อ ไปไว้ป้า เสียงเทศน์แล้ว <laughs> ทันอยู่ดอกเนาะ ป้า มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าย ฝนสิบ่ห่ำบ่นี่ มาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย สุขุสุคน ตอนนี้กำลังสิลงทำบุญกันเนาะ ก็ได้ยินเสียงยาคูเทศน์นี่แหละ ป้า คือสิแฮงเนาะฝนนี่เนาะ อยู่เทิงพุ้น เขาบ่นั่งดอกตาราง
กินมะขามเมื่อคืนนี่นะ
เป็นอะไร
เฮ็ดข้อแล้ว
เออ อันนี้คือเฮือนซานเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย สิเป็นแบบนี้แหละจ้า ข้างวัดเนาะ นี่ก็สิเป็นวัด ตอนนี้กำลังยอขันข้าวป้าลุง
พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง อะหัง ยาจามิ ปิณฑิปาตานิ ทิฏฐะภิกขัง ทิฏฐะโภชนัง ทิฏฐะสุขัง ภะวันตุโน พวกข้าน้อยทั้งหลาย ได้ยกขันข้าวเป็นยาหัว ขอใส่บาตรพระสงฆ์เจ้า เพื่อให้เป็นทาน จงเชิญดวงวิญญาณ ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย มีบิดาและมารดา และปู่ย่าตายาย และเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าประทัดทั้งหลาย ทุกทั่วหน้า
คลิปนี้เฮาก็สิลำลาพาจาก และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อป้าลุงเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป สบายดี